กำเนิดตำนานวีรบุรุษเนตรวงแหวนคาคาชิเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงอะไรที่ทำให้เขาได้ถูกเรียกว่าเนตรวงแหวนคาคาชิในเวลาต่อมาเรามาดูกันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะย้อนรอยครับถึงต้นกำเนิดเนตรวงแหวนคาคาชิครับก็จะเป็นการเล่าย้อนไปถึงช่วงที่คาคาชิหนุ่มๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นนินจาฝีมือดีคนนึงเลยนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้มีเนตรวงแหวนนะเพิ่งได้เนตรวงแหวนมาทีหลังครับเราก็จะย้อนรอยกันในเรื่องนี้ครับว่าในช่วงนั้นครับอะไรที่ทำให้คาคาชิเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นวีรบุรุษเนตรวงแหวนในภายหลังครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยก็ถ้านับจากไทม์ไลน์ของการ์ตูนยุคโบรูโตะเนี่ยครับก็ต้องย้อนไปหลายสิบปีเหมือนกันครับตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่การปกครองแผ่นดินมันปั่นป่วนมากๆครับมีการทำศึกของ5แคว้นใหญ่ของเหล่านินจานะครับก็มีการปะทะปะปายตามพรมแดนต่างๆครับเป็นสงครามที่ยืดเยื้อครับแล้วก็มีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับโดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับในภายหลังเนี่ยก็ถูกเรียกว่าเป็นมหาสงครามโลกนินจาครั้งที่3ด้วยครับคาคาชิโอบิโตะแล้วก็ลินในวัยละอ่อนครับพวกเขาเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์เป็นลูกทีมของมินาโตะด้วยครับถึงจะบอกว่าอยู่ทีมเดียวกันนะแต่คาคาชิกับโอบิโตะเนี่ยจะค่อนข้างมีปากมีเสียงอะไรกันบ่อยนะครับโอบิโตะเป็นคนจากตระกูลอุจิวะครับแต่เหมือนกับเป็นแกะดำนะเป็นเด็กที่ไม่ได้รับพรสวรรค์หรือความสามารถความกล้าหาญอะไรจากตระกูลอุจิวะมาเลยครับทำให้โดนคาคาชิเนี่ยดูถูกดูหมิ่นอยู่ตลอดเวลานะส่วนลินเองเป็นผู้หญิงในทีมนี้ครับก็จะมีหน้าที่คอยห้ามปราม2คนนี้เวลาทะเลาะกันนะครับแล้ว3คนนี้มันก็อารมณ์แบบคล้ายๆรักสามเศร้าด้วยครับผมแบบรักกันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศกันใน3คนนี้นะและวันนี้ครับก็เป็นวันที่คาคาชิเนี่ยได้เลื่อนขั้นเป็นโจนินด้วยครับก็เป็นตำแหน่งสูงเนอะโดยตำแหน่งโจนินของคาคาชิตอนนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งระดับเดียวกับมินาโตะด้วยครับเรียกว่าคาคาชิก็คือแบบฝีมือดีนะอายุน้อยแต่ก็เป็นโจนินได้อย่างรวดเร็วครับตอนนี้พอมีโจนินถึง2คนเนี่ยเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงง่ายยิ่งขึ้นครับมินาโตะเนี่ยจึงเสนอให้มีการแบ่งเป็น2ทีมนั่นเองครับก็คือทีมนึงเนี่ยเดี๋ยวมินาโตะจะแยกออกมาตัวคนเดียวเลยนะครับเป็น1ทีมเนอะส่วนอีกทีมนึงก็จะให้คาคาชิเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมครับแล้วก็ให้โอบิโตะกับลินเนี่ยเป็นลูกทีมของคาคาชิไปครับมันจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้นะเพราะว่าโคโนฮะตอนนี้มันอยู่ในช่วงสงครามครับขาดแคลนกำลังรบค่อนข้างเยอะนะครับในเมื่อคาคาชิได้รับการยอมรับเป็นโจนินแล้วนะครับผ่านบททดสอบแล้วเนี่ยก็ให้เครดิตนะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติภารกิจหน้าที่อะไรอย่างเต็มที่ไปเลยครับและเพื่อเป็นการฉลองที่คาคาชิได้ขึ้นเป็นโจนินก็มีการมอบของขวัญให้กับคาคาชิด้วยครับมินาโตะก็ได้มอบมีดชนิดพิเศษของเขาให้กับคาคาชินะครับก็จะเป็นมีดเอกลักษณ์ของมินาโตะเนอะเป็นมีดที่มีอักขระด้วยครับส่วนลินก็ให้ชุดปฐมพยาบาลเป็นของขวัญคาคาชินั่นเองครับคือลินเขาเป็นแบบนินจาแพทย์ไงนะครับก็ให้ชุดปฐมพยาบาลนะครับเผื่อเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าโอบิโตะเนี่ยครับยังไม่มีอะไร ให้กับคาคาชินะครับคาคาชิก็บอกโอเคไม่เป็นไรนายยังไม่ให้ฉันไม่เป็นไรเพราะว่าถึงฉันได้ของนายมาก็คงเป็นของไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอยู่ดีฉันไม่อยากได้หรอกนะก็คือเหมือนเดิมครับทะเลาะกันอยู่ดีครับสองคนนี้ครับโอบิโตะก็เลยแบบเริ่มโมโหแล้วอะไรแกเจ้าบ้าคาคาชิสักวันหนึ่งเถอะถ้าเกิดว่าฉันเบิกเนตรวงแหวนได้แล้วก็ฉันจะต้องเก่งฉันจะต้องเจ๋งกว่านายแน่นอนนะครับคาคาชิก็สวนกลับอีกครับว่าเฮ้ยตระกูลจิวะเขาเก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอต่อให้ไม่มีเนตรวงแหวนเขาก็โหดแล้วแต่นายมันไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะผม โอบิโตะนี่คือโดนด่าอย่างเดียวนะครับโอบิโตะแบบไร้พรสวรรค์มากๆนะฝีมือการต่อสู้อะไรก็ไม่มีนะครับอยู่ในสนามรบก็กลายเป็นคนขี้กลัวซะด้วยนะครับแถมเนตรวงแหวนที่เรียกว่าไงแทบจะเป็นเอกลักษณ์เป็นความสามารถพื้นฐานของตระกูลอุจิวะนะโอบิโตะยังเบิกเนตรวงแหวนไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมน่าสงสารมากนะตอนนี้ทุกคนกำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงสงครามเนอะมินาโตะครับก็มีการอธิบายแผนการนะครับว่าตอนนี้เนี่ยศัตรูนินจาอิวะงาคุเระเนี่ยกำลังลุกคืบเข้ามาในหมู่บ้านคุสะงาคุเระและตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าแนวหน้าของข้าศึกเนี่ยมีกำลังรบนินจาเป็นพันคนเลยนะและถ้าเราจะต่อสู้กับข้าศึกในแนวหน้าเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้นินจาจำนวนมากนะครับภารกิจครั้งนี้ของเราคือ เราเนี่ยเป็นนินจาหน่วยวินาศกรรมเราต้องใช้กำลังรบที่มีเพียงน้อยนิดของเราแต่ว่าต้องมีประสิทธิภาพสูงในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยในการเข้าต่อสู้กับศัตรูครับคาคาชิก็เข้าใจในทันทีครับว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยคือจะต้องแทรกซึมเข้าไปนั่นเองครับจึงได้มีการวางแผนอย่างนี้ครับว่าจะให้หน่วยของคาคาชิเนี่ยที่มีคาคาชิเป็นหัวหน้ามีโอบิโตะแล้วก็มีลินนะครับแทรกซึมเข้าไปที่แนวหลังของข้าศึกแล้วก็ทำลายสะพานที่เป็นเส้นทางลำเลียงพวกสัมภาระอะไรพวกนี้เนี่ยจะได้เป็นการลดทอนกำลังเสริมของศัตรูไปด้วยนะครับพอทำลายสะพานเสร็จแล้วก็ให้หน่วยของคาคาชิเนี่ยรีบถอนตัวออกมาเลยครับส่วนทางด้านมินาโตะครับฝีมือแบบโคตรจะโหดสัตว์รัสเซียอยู่แล้วนะครับก็จะเข้าโจมตีศัตรูโดยตรงจากด้านหน้าเลยครับก็จะได้เป็นการเหมือนกับเบี่ยงเบนความสนใจเนื้ออำพรางการเคลื่อนไหวของพวกคาคาชิไปในตัวด้วยครับแต่ก่อนที่จะมีการแบ่งแยกเป็น2ทีมนะครับในวันนี้เนื่องจากที่คาคาชิเนี่ยได้เป็นโจนินใหม่ๆนะครับมินาโตะก็ให้สิทธิ์คาคาชิในการเป็นหัวหน้าหน่วยไปเลยครับปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งของคาคาชินั่นเองครับในระหว่างที่เดินทางอยู่นี่ครับก็ปรากฏว่ามีนินจาอิวะงาคุเระนะครับดักอยู่คนหนึ่งครับเจ้าหมอนี่ก็ถือว่าเป็นนินจาฝีมือดีระดับหนึ่งนะครับก็ใช้คาถาแยกเงาพันร่างได้ถึง20ตัวนะครับก็ทำให้ทีมของคาคาชิเนี่ยไม่กล้าทำอะไรผลีผลามซะทีเดียวนะครับเพราะก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ศัตรู20ตัวเนี่ยมันเป็นคน20คนหรือเปล่าหรือว่าเป็นคาถาแยกเงาพันร่างนะแต่ครั้นี้ครับคาคาชิที่เป็นหัวหน้าในวันนี้ก็อยากจะโชว์พาวอยากจะโชว์ของนะผมแถมเพิ่งจะคิดค้นวิชาใหม่ขึ้นมาได้นะพันปักษาครับคาคาชิบอกว่าเดี๋ยวผมลุยเองวันนี้ผมแบบห้าวมากนะเดี๋ยวผมพุ่งเข้าไปจัดการศัตรูคุณครูมินาโตะเนี่ยช่วยคุ้มกันผมด้วยนะคาคาชิก็ใช้ตัดสายฟ้านะครับไล่เล่นงานพวกร่างแยกเงาเนี่ยไปหลายต่อหลายตัวนะครับเล่นงานไปแล้ว17ร่างครับพอมาเจอคนที่ 8 ครับก็เจอศัตรูเนี่ยดักสวนกับคาคาชินะครับคาคาชิก็โดนฟันบาดเจ็บเป็นแผลใหญ่เหมือนกันครับแต่คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีนะมินาโตะเนี่ยเห็นว่าคาคาชิอยู่ในอันตรายนะครับก็เลยมาช่วยคาคาชิได้แบบทันเวลานะครับมินาโตะคือแบบเร็วมากๆอยู่แล้วนะและในตอนที่มินาโตะช่วยคาคาชินะครับก็ได้มีการ marking ไว้ที่ศัตรูเรียบร้อยแล้วครับพอช่วยคาคาชิเสร็จแล้วครับก็กลับมาฆ่าเจ้านินจาอิวะงาคุเระคนนั้นนะผมก็แบบโดนเชือดแบบชิวๆนะผมแบบโผล่มาไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวนะคาถาเทพสายฟ้าเหินมันโหดอยู่แล้วนะพอจัดการศัตรูเสร็จแล้วครับมินาโตะที่เห็นว่าคาคาชิเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาไงเนี่ยแผลสักขนาดนี้เนี่ยจะถอยก่อนไหมเนี่ยแต่คาคาชิยังทำเก่งอยู่นะครับบอกว่าผมยังไหวผมจะเดินหน้าทำภารกิจต่อนะครับโดยมินาโตะก็โอเคตามนั้นครับก็ให้ทำภารกิจต่อครับแต่มินาโตะเนี่ยก็มีการเตือนคาคาชิไว้นะครับว่าไอวิชาตัดสายฟ้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่าใช้อีกจะดีกว่านะมันเป็นวิชาที่รุนแรงก็จริงอยู่แต่ว่ามันต้องทุ่มสมาธิไปที่จุดๆเดียวอ่ะในขณะที่นายต้องเคลื่อนที่ไปโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วเนี่ยมันอาจจะทำให้นายมองการโจมตีมองการสวนกลับของศัตรูไม่ออกนะนายก็เลยโดนสวนกลับอย่างเมื่อกี้ไงมันยังถือว่าเป็นวิชาที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะจะทำภารกิจต่อก็ได้นะแต่อย่าลืมนะว่าสำหรับนินจาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคือทีมเวิร์กรู้หรือเปล่านะพอตกกลางคืนครับโอบิโตะก็มีการมาพูดคุยปรับทุกข์กับมินาโตะนั่นเองครับคือโอบิโตะเนี่ยเขาเข้าใจนะครับว่าทีมเวิร์กมันสำคัญนะแต่ทีนี้ถ้าจะให้มีทีมเวิร์กกับคาคาชิมันก็แบบลำบากใจอยู่นะเพราะว่าคาคาชิเนี่ยชอบคอยมาว่าต่อว่าต่อขานโอบิโตะตลอดเลยอ่ะแถมชอบมาแขวะมาดูถูกโอบิโตะด้วยว่าทั้งๆที่เกิดอยู่ในตระกูลอุจิวะเนี่ยแต่ว่าดันกลายเป็นพวกนอกคอกซะอีกโอบิโตะเขาก็ยอมรับนะครับว่าคาคาชินี่คือเจ๋งจริงแข็งแกร่งจริงครับมินาโตะก็เลยเล่าเรื่องสำคัญให้กับโอบิโตะฟังนะครับว่าคาคาชิเนี่ยเขาเป็นลูกชายของฮาตาเกะซาคุโมะครับถือว่าเป็นอัจฉริยะนินจาคนหนึ่งเลยนะฝีมือแข็งแกร่งมากครับโด่งดังไปถึงนอกแคว้นในฉายาเขี้ยวสีขาวแห่งโคโนฮะครับแล้วก็เป็นนินจาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก่อนยุคของ3นินจาในตำนานด้วยซ้ำนะครับคาคาชิที่คลุกคลีกับคุณพ่อของเขาที่ถือว่าเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ถือว่าไม่แปลกนะครับที่จะมองว่าโอบิโตะเนี่ยเป็นพวกที่แบบไม่เอาไหนหรือฝีมือไม่เข้าขั้นนะแต่ว่ามันก็มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นกับคุณพ่อของคาคาชิครับคือพ่อของคาคาชิเนี่ยถูกใส่ร้ายจนทำให้ต้องฆ่าตัวตายนั่นเองครับในการปฏิบัติภารกิจลับสุดยอดนะพ่อของคาคาชิเนี่ยถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างการปฏิบัติภารกิจต่อหรือว่าจะรักษาชีวิตของลูกทีมเอาไว้ครับโดยตามกฎระเบียบของหมู่บ้านเนี่ยห้ามละทิ้งภารกิจเด็ดขาดแต่ว่าพ่อของคาคาชิคือจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่แบบมีความอ่อนโยนนะเขาจึงเลือกที่จะละทิ้งภารกิจเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมเอาไว้นั่นเองครับแต่ว่าการกระทำแบบนั้นนี่ครับมันก่อให้เกิดความล้มเหลวอย่างรุนแรงครับทำให้ตัวซาคุโมะเขาเองนะครับถูกทั้งทางแคว้นฮิโนะคุนิแล้วก็พวกพ้องในหมู่บ้านนี่คือตำหนิอย่างรุนแรงเลยครับจนสุดท้ายเนี่ยแม้แต่พวกเพื่อนที่เขาช่วยชีวิตเองเนี่ยก็กล่าวว่าร้ายตัวซาคุโมะอีกนะแม่เจ้าครับผมช่วยชีวิตมึงแล้วยังมาด่ากูอีกเหรอนะ ทำให้ซาคุโมะนี่คือแบบแบกรับความผิดนี้ไว้ไม่ไหวจริงๆครับเจ็บปวดทั้งกายทั้งใจอ่อนล้าสุดๆนะครับก็เลยเลือกที่จะปิดชีวิตตัวเองครับฆ่าตัวตายนั่นเองครับการตายของซาคุโมะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบฝังใจคาคาชิมากครับคาคาชิไม่เคยพูดถึงพ่อของเขาเลยนะแล้วด้วยการตายของซาคุโมะที่ไม่รักษากฎระเบียบของหมู่บ้านเนี่ยทำให้ตัวคาคาชิเองนะครับเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเป็นคนที่แบบยึดมั่นในกฎระเบียบแต่ยิ่งยวดนะครับเขามองว่าคนที่ไม่รักษากฎระเบียบในฐานะนินจาเนี่ยเป็นสวะดีๆนี่เองนะมินาโตะเล่าเรื่องนี้ให้กับโอบิโตะฟังครับเพื่อที่จะหวังว่าโอบิโตะเนี่ยจะได้เข้าใจคาคาชิขึ้นมาบ้างนั่นเองครับที่คาคาชิเนี่ยอาจจะเป็นคนปากร้ายแล้วก็ดูแบบยึดมั่นอะไรในภารกิจยึดมั่นในกฎระเบียบแบบบ้าคลั่งสุดๆนะฮะเป็นว่าคาคาชิเนี่ยเคยพบเจอเรื่องราวแบบนี้มาในวัยเด็กครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องแบ่งออกเป็น2ทีมครับมินาโตะทีมหนึ่งแล้วก็ทีมของคาคาชิทีมหนึ่งครับมินาโตะก็เตือนไว้นะครับว่าศัตรูเมื่อวานเนี่ยเป็นหน่วยลาดตระเวนที่ออกมาคนเดียวเนอะแต่หลังจากนี้ครับถ้าเจอศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการเจอศัตรูที่มาเป็นทีมแล้วนะครับให้ระวังตัวดีๆไว้ด้วยนะครับทีมของคาคาชิเดินทางไปตามแผนครับก็แน่นอนว่ามาเจอกับทีมของศัตรูนะครับก็เป็นเพื่อนของไอตัวที่โดนจัดการเมื่อวานนั่นแหละนะโดยไอตัวเมื่อวานเนี่ยมันมีชื่อว่าฮิมารุนะครับผมเป็นหน่วยลาดตระเวนนะครับพอไม่กลับมาเนี่ยไอเจ้าสองคนนี้ก็คือรู้ตัวแล้วครับว่าเพื่อนของเขาเนี่ยคงโดนเล่นงานไปแล้วนะครับเผชิญหน้ากันได้แป๊บเดียวครับด้วยความที่ฝ่ายศัตรูเนี่ยเขาเป็นนินจาผู้ใหญ่ครับประสบการณ์ในการต่อสู้มันสูงมันต่างกันเยอะครับทำให้พวกคาคาชิเนี่ยพลาดท่าลิ้นน่ะโดนจับตัวไปครับพอลินโดนจับตัวไปเนี่ยมันก็มี2ตัวเลือกนะว่าจะปฏิบัติภารกิจต่อกันทั้งอย่างนี้เลยไหมหรือว่าจะไปช่วยลินก่อนครับแต่ว่าคาคาชิด้วยความที่เขาแบบยึดมั่นในกฎระเบียบในภารกิจนินจามากๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจกับโอบิโตะต่อ2คนทั้งอย่างนี้เลยครับแต่โอบิโตะไม่เห็นด้วยนะครับผมลินโดนจับทั้งคนนะเว้ยแบบเพื่อนโดนจับทั้งคนนะเว้ยจะไม่ช่วยลินได้ยังไงนะคาคาชินี่คือให้เหตุผลครับว่าลินน่ะเป็นนินจาแพทย์ครับถึงแม้ว่าจะโดนจับเนี่ยแต่ก็คงจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเพื่อที่จะช่วยเหลือรักษาผู้บาดเจ็บของศัตรูได้นะแล้วพวกมันจับลินไปเนี่ยก็คงไม่ฆ่าลินง่ายๆครับมันก็คงจะรีดข้อมูลจากลินก่อนนะครับว่าพวกเรามีแผนการอะไรอย่างนี้นะและตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบปฏิบัติภารกิจด้วยเพราะถ้าเกิดว่าข้อมูลรั่วไหลไปเนี่ยภารกิจของเรามันจะยิ่งสำเร็จยากขึ้นนะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติภารกิจต่อเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ไม่ว่าคาคาชิจะให้เหตุผลอะไรนะครับโอบิโตะที่จริงๆแล้วโอบิโตะก็แบบหลงรักลินนะเนอะโอบิโตะนั้นขอไปช่วยลินดีกว่าครับถึงแม้ว่าคาคาชิจะไม่ตามมาด้วยก็ตามทีนะจริงๆแล้วสองคนนี้ก็คือแบบเถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องช่วยไม่ช่วยนี่คือเถียงกันยกใหญ่เลยนะครับจนสุดท้ายก่อนที่โอบิโตะจะหันหลังให้กับคาคาชิเพื่อไปช่วยลินเพียงคนเดียวครับเขาก็พูดขึ้นมาครับว่าเขาคิดว่าเขี้ยวสีขาวคือวีรบุรุษที่แท้จริงนะ ถึงแม้ว่าในวงการนินจาเนี่ยจะเรียกคนที่ฝ่าฝืนกฎกติกาว่าเป็นสวะก็เถอะแต่สำหรับฉันแล้วก็ไอคนที่ไม่เห็นความสำคัญของพวกพ้องอ่ะไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเลวมันชั่วช้าต่ำทรามซะยิ่งกว่าสวะอีกเว้ยแล้วโอบิโตะก็จะไปจัดการศัตรูที่จับลินไปนั่นเองครับด้วยตัวคนเดียวนะครับซึ่งดูแล้วโอบิโตะไม่น่าจะทำได้อยู่ดีนะผมฝีมือการต่อสู้โอบิโตะมันพอมีนะแต่คือด้วยตัวคนเดียวกับประสบการณ์การต่อสู้ที่น้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะโอ้เหมือนกับไปตายชัดๆครับแล้วโอบิโตะก็มาถึงแหล่งกบดานของศัตรูครับแต่คือแป๊บเดียวเนี่ยจะโดนเขาเล่นงานซะแล้วนะผม นินจาศัตรูก็ถือว่าฝีมือดีนะครับสามารถใช้คาถาสีแยกร่างอำพรางได้ครับเหมือนกับว่าทำให้ตัวเองเนี่ยกลมกลืนกับธรรมชาติครับแถมยังลบกลิ่นออกไปได้ด้วยนะครับก็ทำให้จับตำแหน่งของศัตรูอะไรไม่ได้เลยนะแต่ก่อนที่โอบิโตะจะเสียท่าครับคาคาชิก็โผล่มาช่วยเหลือโอบิโตะไว้ได้ครับการต่อสู้ครั้งนี้ต้องถือว่ายากลำบากสำหรับเด็ก2คนนี้มากครับตึงมือสุดๆครับคาคาชิโดนฟันไปที่ตาซ้ายครับก็ทำให้แบบกลายเป็นรอยแผลเป็นสุดเท่ของคาคาชิไปเลยนะครับโอบิโตะที่เห็นคาคาชิบาดเจ็บขนาดนั้นเนี่ยครับเขาก็เสียใจมากๆเนอะที่เห็นคนที่แบบเปรียบเสมือนเพื่อนรักของเขาต้องมาบาดเจ็บปางตายขนาดนี้ครับโอบิโตะคือร้องไห้ครับและแน่นอนครับว่าเข้าเงื่อนไขของเนตรวงแหวนครับถ้ามีความเสียใจมีความโศกเศร้าต่อคนที่ผูกพันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการเบิกเนตรวงแหวนขึ้นมาครับแล้วโอบิโตะก็สามารถเบิกเนตรวงแหวนขึ้นมาได้ในครั้งนี้ครับก็แทงศัตรูนะครับผมตายซะเลยนะครับ ศัตรูเนี่ยต่อให้หายตัวนะครับแต่โอบิโตะก็สามารถที่จะจับตำแหน่งมองเห็นศัตรูได้แล้วก็จัดการไปได้ในท้ายที่สุดครับคาคาชิกับโอบิโตะตามมาช่วยเหลือลินอย่างรวดเร็วครับลินตอนนี้เนี่ยโดนนินจาคนหนึ่งใช้คาถาลวงตาเพื่อรีดข้อมูลอยู่ครับลินนี่ก็สภาพแบบเอออยู่นิดนึงนะผมสภาพไม่ค่อยได้สติอะไรสักเท่าไหร่ครับจึงได้มีการปะทะต่อสู้กับนินจาฝ่ายศัตรูขึ้นครับเจ้าหมอนี่ใช้คาถาดินทลายภูผาครับก็ทำให้มีแบบพวกหินพวกดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยจำนวนมากครับผมถล่มลงมาโจมตีใส่พวกคาคาชิกับโอบิโตะครับคาคาชิที่กำลังจะโดนหินก้อนเบ้อเร่อหล่นทับเนี่ยครับได้โอบิโตะมาช่วยชีวิตเอาไว้ครับทำให้โอบิโตะเนี่ยโดนหินทับไปซะแทนนะครับซี่ขวาของโอบิโตะคือแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไร้ความรู้สึกไปแล้วครับโอบิโตะก็รู้ตัวครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาไม่น่ารอดนะคาคาชิเองที่กำลังเห็นโอบิโตะกำลังจะตายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยเขาก็รู้สึกคิดผิดขึ้นมานะครับว่าถ้าเขาเลือกที่จะมาช่วยลินกับโอบิโตะตั้งแต่แรกเนี่ยเหตุการณ์มันคงไม่เป็นอย่างนี้แน่ๆนะครับเขารู้สึกแบบแย่รู้สึกเสียใจมากนะก่อนตายโอบิโตะเพิ่งนึกขึ้นมาได้ครับว่าเฮ้ยเขาอ่ะยังไม่ได้ให้ของขวัญแสดงความยินดีที่คาคาชิได้เลื่อนขั้นเป็นโจนินเลยนะและตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้แล้วด้วยครับว่าเขาจะมอบอะไรให้กับคาคาชิครับเขามั่นใจนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์ต่อคาคาชิแน่นอนครับนั่นก็คือเขาจะมอบเนตรวงแหวนให้กับคาคาชินั่นเองครับเขาเชื่อมั่นว่าคาคาชิเนี่ยเป็นโจนินที่สมบูรณ์แบบก็มีการขอให้ลินเนี่ยครับใช้วิชานินจาแพทย์ในการเปลี่ยนถ่ายดวงตาของโอบิโตะกับคาคาชินั่นเองครับคาคาชิจึงได้เนตรวงแหวนของโอบิโตะมาครับในตอนที่เปลี่ยนเนตรวงแหวนกันได้เนี่ยเนตรวงแหวนตอนนั้นมันยังขึ้นแค่ 2 ดวงอยู่เลยนะครับยังเป็นแบบ2จุดเนอะยังไม่ถึงกับขั้น3จุดยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากนะครับแต่เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับเพราะการที่คาคาชิได้เนตรวงแหวนมาใหม่นะครับมันทำให้วิชาพันปักษาหรือว่าตัดสายฟ้าของคาคาชิเนี่ยกลายเป็นวิชาที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้ครับก็ใช้ตัดสายฟ้านี่ครับในการโค่นล้มศัตรูลงได้ครับและแล้วกำลังเสริมของศัตรูก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับก็มีการใช้คาถาดินแล้วก็กบร่างของโอบิโตะไปครับก็เป็นการจากลาของคาคาชิกับโอบิโตะในเหตุการณ์ครั้งนั้นไปเลยนะครับคาคาชิที่เห็นว่าโดนศัตรูล้อมเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเลยนะครับในการที่จะปกป้องลินให้ได้ครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต่อสู้กับศัตรูเองแล้วก็ขอให้ลินเนี่ยคือหนีไปครับแล้วก็บอกลินด้วยครับว่าลินรู้หรือเปล่าโอบิโตะนะชอบเธอรู้ไหมแล้วก็ชอบเธอมากๆด้วยเธอเป็นคนสำคัญของโอบิโตะนะโอบิโตะเนี่ยอยากจะปกป้องชีวิตเธอลินพอได้ยินอย่างนั้นครับร้องไห้น้ำตาไหลพรากเลยครับแล้วก็บอกกับคาคาชิว่า <laughs> คาคาชิถึงเธอจะพูดอย่างนั้นก็ตามทีแต่เธอแล้วความรู้สึกของฉันล่ะคาคาชิ <laughs> ลินตัดใจซะเถอะฉันน่ะก็เป็นแค่เศษสวะคนหนึ่งที่เคยจะทอดทิ้งเธอมาแล้วครั้งหนึ่งนะฉันน่ะมันไม่คู่ควรกับเธอหรอกนี่คือแบบรักสามเศร้าแบบ moment โคตรสะเทือนใจนะเพราะสุดท้ายแล้วรักนี่แม่งไม่มีใครสมหวังสักคนนะ <laughs> ลินก็ตายนะครับผมโอบิโตะก็ตายนะครับคาคาชิเหลืออยู่เพียงคนเดียวนะ จริงๆแล้วการ์ตูนเรื่องนารูโตะนี่แม่งแบบ dark dark เรื่องความรักเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าในตอนท้ายของการ์ตูนเรื่องนารูโตะเนี่ยมันมีความรักที่แบบสมหวังกันไปหลายคู่แต่ระหว่างดำเนินเรื่องนี่ครับมันมีการตายการล้มหายตายจากครับคู่รักคู่เลิกไม่ได้ค่อยสมหวังอะไรกันสักเท่าไหร่ก็เยอะนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบสะเทือนใจในหลายๆฉากนะสำหรับเรื่องความรักในการ์ตูนเรื่องนี้นะผม นอกเรื่องไปนิดนึงนะเอากลับมาที่เรื่องราวของคาคาชิต่อครับคาคาชิที่แบบโดนศัตรูลุมแล้วก็ลายล้อมเนี่ยเขาก็จะสู้แบบสุดใจขาดดิ้นนะครับแล้วคาคาชิก็คือแบบหมดสติไปนะตื่นขึ้นมาอีกทีครับเขาก็ค้นพบว่าตัวเขาเองเนี่ยนอนอยู่ใกล้ๆกับมินาโตะแล้วนะครับก็คือมินาโตะเนี่ยหลังจากที่ไปต่อสู้กับแนวหน้าศัตรูเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาช่วยคาคาชิได้ทันเวลาได้นะครับก็กลับมาโดยใช้คาถาเทพสายฟ้าเหินเนอะเพราะว่ามีดที่มินาโตะให้คาคาชิตอนแรกเนี่ยมันเป็นมีดอักขระนะที่ใช้กับวิชานินจาเทพสายฟ้าเหินอยู่แล้วนะครับมินาโตะก็สามารถที่จะมาช่วยคาคาชิได้อย่างทันเวลาครับตอนนี้มินาโตะก็รู้เรื่องราวหมดแล้วครับแล้วเขาก็ขอโทษคาคาชินะครับที่เขามาช้าไปนิดหนึ่งนะครับก็กลายเป็นว่าสูญเสียลูกศิษย์คนสำคัญอย่างโอบิโตะไปคนหนึ่งครับลินเองนี่ก็เคว้งคว้างครับมองท้องฟ้านะครับโอบิโตะก็ตายไปแล้วนะครับความรู้สึกดีๆต่อคาคาชิก็เหมือนกับคาคาชิจะไม่ค่อยรับรักลินอะไรสักเท่าไหร่นะผมโอ้โคตร dark นะหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นครับมหาสงครามโลกนินจาครั้งที่3ที่มีการต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเนี่ยก็ยุติลงด้วยการเสียสละของเหล่านินจามากมายนับไม่ถ้วนเลยครับและที่ศึกสะพานคันนาบิในวันนั้นครับก็เป็นสถานที่ที่คาคาชิปฏิบัติภารกิจนั่นแหละครับหมู่บ้านโคโนฮะงากุเระเนี่ยมีวีรบุรุษเนตรวงแหวนถือกำเนิดขึ้นถึง2คนครับคนหนึ่งก็คือโอบิโตะครับถูกจารึกไว้บนแผ่นหินครับ ส่วนคนหนึ่งนั้นภายหลังถูกขนานนามว่าเนตรวงแหวนคาคาชิและเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงต่างแคว้นกันเลยทีเดียวครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวตำนานของคาคาชิครับกำเนิดวีรบุรุษเนตรวงแหวนนั่นเองครับเป็นไงครับผมรับชมกันไปแล้วสนุกกันแค่ไหนนะครับสำหรับเรื่องราวในวัยหนุ่มของคาคาชิครับพอคาคาชิได้เนตรวงแหวนมาเนี่ยต้องบอกว่าแบบโคตรจะโหดนะผมโคตรจะแข็งแกร่งนะครับเรียกว่าแทบจะไร้เทียมทานเลยเด้อใช้ตัดสายฟ้าได้ก็เป็นวิชาโจมตีเป็นวิชาสังหารศัตรูที่มีประสิทธิภาพมากๆครับโดนเข้าไปเต็มๆเนี่ยตายแน่นอนครับรวมถึงใช้เนตรวงแหวนในการก๊อปปี้วิชานินจาของศัตรูได้ครับนี่ก็เป็นอะไรที่แบบโกงสุดๆนะสำหรับคาคาชิเขานะครับสำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นระฆังไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ